โยมเจ้าของรถคันแดงคันดำเด้อเคลื่อนรถออกก่อนเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้ได้ได้
นี่รถหมายทะเบียนกต
หาคนบ่เห็นบ่ได้แท้แลนมาหาสร้าง
แปดหนึ่งเจ็ดสามมหาสารคาม แล้วอะไรเนาะนี่มองไกลๆกับสายตาพระมัวไม่ค่อยชัด บ่งบอกว่าสมาเริ่มแก่แล้วกระมังโยม สี่กท หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ
เจอล่าเสร็จแล้วครับพี่น้อง
สามคันตรงนี้
แนมน้ำกับบ่ท่านจักแลนไปใส่บ่แล้วแม่นแบบว่า
นะ ขอบคุณดีช้างเตรียมพร้อม
บ่ได้แท้มันลอยอยู่น้ำสั่ง
รอเวลาพระสักนิดหนึ่งโยม
มือไม่ว่างแล้ว
เอาถ่ายรูปเด้
ความความดิ้น
อ บันทึกภาพเอาไว้เลยช้าง ตามเชือก เอฟ ซี ช้างพังอุ้มบุญ และก็ อะไรเนาะ ไหน โอ้โหนายน้องฮักแพงเออลูกเอาเรียกขอถ่ายรูปนิดนึงอันนี้โทรศัพท์ผม ป๊าดเมื่อคืนมัวแต่โฆษกด้านโน้น ไม่ได้ถ่ายรูปกับอุ้งอิงเลย โอ้ผิดหวังอย่างแรง นี่อย่างน้อยให้โฆษกได้ถ่ายสักคนหนึ่งเถอะผู้ใหญ่แลนอยู่ใส่โน้นนี่ขอบคุณ ตรงไหนนะตรงไหน มืดไหมเปิดไฟหน่อย
อีหลาน
มืดไหมเอานี้ลูกน้องโอ
อีหลาไปนั่งนั่งลงเด้อนั่งลงนั่งลงนะลูก
้ อย่างน้อยโฆษกได้สักภาพก็ยังดีเนาะ อันหน้าไปนู้นน้องฮักแพง สุดยอด เอาใครอยากถ่ายรูปมาลูกพี่บอย โอ้โหนี่สุดยอด ยิ่งชอบ น้องฮักแพงตั้งแต่ รถสีขาวออกก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงโยม เดี๋ยวเราเจ้าวาดแป๊บนึงลูก เอารอเจ้าตำบลนะครับโอ้ยมามาเด้อ ทุกรูป เมื่อคืนมัวแต่โฆษกกันแล้วไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลย นะครับ ขอบคุณดรมหาเมธีนะครับ ที่เรียกน้องฮักแพงมาขอโฆษกสักภาพเถอะ เอาก่อนไม่ไม่เอาก่อนท่านเมธีกดก่อนสักภาพไป เออ อันนี้บนเจ้าวาดเจ้าตำบลนะครับนี่ตำบลละเวีย ตำบลหนองบอนมีงานทุกปี กั้งช้างไปทุกปีนี่ รูปนี้นะไม่ใช่ใหญ่แต่ตัวหัวใจใหญ่ต่างหาก พระครูภัทระ โอ้ในเก้าอี้เจ้าวาดไหม เห็นไหมอ่ะมืดตึ๊ดอ่ะไม่เปิดไฟให้น้อย อ่ะเปิดไฟให้ผมหน่อยเป็นไรเห็นแต่ดำเนาะ ก็ขอบคุณเนอะขอบคุณน้องฮักเพลงเนอะ โอ้สุดยอด
ลำไปมาด
บารมีอาจารย์เวทีนี่สามารถเรียกหมอลำมาถ่ายรูปได้นี่
นี่ล่ะกราบพานะ แพงเออกราบ
ผมยอมรับจริงๆนะ สาธุลูกขอเจริญขอรุ่งเรืองเด้อรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล การงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกล การงานนี่รับวัตถุมงคลจากเจ้าวาดนี่หลวงปู่ศรีเด้อนี่ สุดยอดเกจิอีกรูปหนึ่ง ถ้าจำได้สมัยจักรยานยนต์ ตกจากสะพานสูงสูง ไม่เป็นไร นี่ท่านมอบงาช้างให้น้องฮักแพงเลยนี่เจ้าคณะตำบล ใครเข้ามาเนอะนี่ ในผู้ใหญ่แหลมเนี่ยนะผู้ใหญ่แหลม โอ้ตาโคศกได้ถ่ายรูปกับพ่อแหลมเนี่ยสุดยอด สุดยอดเลย ไว้ดังระดับโลกเลยลูกเด้อ นะ นี่น้องฮักแพง ก็อยากถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงนะไม่มี ไอ้ตอนเมื่อคืนมัวแต่โคศกด้านโน้น นะสาธุลูกปลอดภัยมาให้มีชัยกลับไปให้มีโชคเด้อ นะครับ อะไรท่าน รถคันสีขาว ขยับนิดนึงเพราะว่า น้องอุ้มบุญจะใส่บาตร พร้อมด้วยทีมงาน เอฟ ซี รถหมอลำจะถอยออกโยมแป๊บนึงขอขอขอสถานที่รถหมอลำจะถอยนั่นนี่รถสีขาวตรงนี้
ไป
ติดติดหวายแล้ว
รถหมอลำรถเวที
นมมือ นมมือออกไอ้ก่อน
ขยับเขยื้อน ไม่ได้เลย ตรงนี้นะโยมนะ คันขาว โตโยต้าไอ้ใช่นี่เจ้าของกำลังจะขับเห็นเปิดประตูแวบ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  แวบแวบอยู่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวสิไปจอดซื้อให้ดอก
ออกนิดนึงโยม เพราะว่า
ไป ถือเอานั่นช่วยแม่ไป
รถบรรทุกเวทีขยับเขยื้อนไม่ได้
เอาโทรศัพท์มันพอ
นะ ส่วนตักบาตร
ไปไป มาแล้วพี่
ตรงไหนเนาะนี่ เดี๋ยวพระอาจารย์กำลัง
น้องอุ้มบุญ
น้องอุ้มบุญก็รอแป๊บหนึ่งเด้
แมวดีครับ
อ ตามเชือกเชือกอะไรบ้างเนาะนี่
อันนี้น้องนโมเหรอ
เออ โอ้โห
ไป
การ
มันสิเดตา
พงศักดิ์ไปทำอะไรกับช้างหรือเปล่าเออ
อย่าไปเทือนเอากระเป๋าน้ำแม่ติมนั่น
โอ้โหเจ้าคณะตำบลหนองบอนกับเลขาเดินนู่น
เดี๋ยว
เจ้าวาดวัดพินทองจากอำเภอประโคนชัยสองรูปนี้ไม่ธรรมดา มีงานประจำปี เลี้ยงช้างนี่ท่านติดต่อไปหลายเชือกเมื่อกี้เจ้าคณะตำบลละเวียนติดต่อเก้าเชือก ฉลองโบสถ์หมาดๆนะ มีแต่พระมีบารมีนี่ไม่ใช่ธรรมดา
ไป
ไม่ใช่พระกระแปลงกระปลอกนะคอมเมนว่า
อย่างระวังระวังมันเหีย
เป็นพระมีเกรดเกรดไหนก็ไม่รู้
เห็นเห็นปลาหมดปะล่ะ
ขออนุโมทนาบุญ
เอาไปให้แล้วมันปะโอเค
โอ้ได้ถ่ายรูปกับน้องฮักเพลงดีใจดีใจ
ไปยังไป รถอยู่ทางคุณนะ
ตอนนั้นก็ถ่ายกับมนแคนแก่นคูน ชินกรไกรลาศ
ว่าแม่นตัวใหญ่ๆเห็นบ่
กรเรียกขวัญนาค
ตัวน้อยบ่
โอ้โห
บ่รู้
น้องดาวตัวไหน
ถ่ายกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ไม่รู้ ไปเดิน
ที่บ้านกระโดนกับบ้านละเวีย หลังจากนั้นมาไม่เคยได้ถ่ายกับใครเลย
ได้ของดีจากหลวงปู่มาแล้วค่ะพี่น้อง งาสร้างของแท้เด้อ
ตอนนี้ภูมิใจอ่ะ
แม่ งาสร้างของแท้เด้อ
อยากเห็นพ่อแหลมนะพ่อแหลมถ่ายรูปเลย
อยู่แขนน่ะ งาสร้างที่แท้เด้อนั่นหลวงปู่เอาให้
มาว่าผมพระไทยไม่รู้ นะ เราก็ไม่รู้จัก เอาละเตรียมพร้อมหรือยังหลวงพี่พระอาจารย์
ถือได้ไหมแม่
นิมนต์พระอาจารย์เอานิมนต์พระไปครับยกมือ
ดีค่ะแม่ พูดแล้วพูดแล้วเอ้ยผู้สาวหยอกกัน
นี่พ่นน่ะพ่นน่ะ
<laughs> ไปเอา วันนี้ไปนอนหน้างานเลย สวัสดีค่ะแม่แอน ไม่ยังล่ะ <laughs> อย่าเป็นหมูกิ้งตัวเนี่ยอย่าเป็นขัวกิ้งหมูตัวเนี่ย <laughs> อย่าเป็นหมูอย่าเป็นหมูหัน หมูหันหมูหัน
มาแต่ลูกจะฟ้องกะที
ไปแล้วแต่ทันทีครับลูก ไปพี่น้อง ไปแล้วดีครับแม่ ไปห้าวไปที่นี่ <laughs> อุ้ยทางไหนออกใจวะเนาะ โอ้ยจะไปทางบุญ แล้วพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สั้นนี้ละค่ะตอนนี้กำลังจะเดินไปรถกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารร้านข้าวค่ะสวัสดีครับ